สวัสดีครับน้องนักเรียนชั้นป .2 นะครับน้องนักเรียนชั้นป .2 เป็นไงบ้างปิดเทอมกันนะครับ ยาวไหมทีนี้ปิดเทอมยาวเลยใช่ไหม ก็หวังว่ายังไม่ลืมกันนะครับเนาะครูนะครับครูมิยาขอแนะนำตัวอีกครั้งครับครูชื่อคุณครู Kanok Sanjai นะครับ ชื่อเล่นว่าครูแชมป์นะครับยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยเนาะปิดเทอมกันซะนานเชียวนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ใช่ไหมออนไลน์ทำไมเราต้องเรียนออนไลน์เราก็น่าจะรู้กันนะครับว่าในตอนนี้เรา พบกับสถานการณ์อะไรลูก การพบกับปัญหาสถานการณ์เชื้อไวรัสใช่ไหมแพร่ระบาดใช่ไหมครับ โควิด -19 นะครับดังนั้นก็ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับป้องกันตัวเองครับออกไปข้างนอกนะครับก็ให้สวมอะไร สวมหน้ากากอนามัยตลอดนะครับไปเซเว่นไปซื้อกับข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมครับสวมหน้ากากอนามัย นอกจากจะสวมหน้ากากอนามัยแล้วต้องทำไมอีกนะ ต้อง ล้างอะไรล้างมือให้บ่อยๆใช่ไหมล้างมือบ่อยๆแล้วก็พยายามอย่าเอามือไปจับที่ไหน อย่าพยายามเอามือไปจับตรงใบหน้าครับโดยเฉพาะบริเวณจมูกตรงจมูกนะเพราะว่าเชื้อไวรัสนี้ทำไมลูกเข้าทางจมูก ได้ง่ายนะครับเราเลยต้องปิดแมสไงถูกไหม นะอย่าเอาไปขยี้ตานะครับอย่าเอาไป อมเล่นอันนี้มันไปอมเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าไปในร่างกายของเรานะครับทำให้เราป่วยได้นะโอเคนะครับทักทายกันเบาๆนะครับวันนี้อยู่กับครูจะไหมว่าครูสอนวิชาอะไรเอ่ยจำได้กันอยู่หรือเปล่าเด็กๆป .2 ครับ ต้องจำกันได้ใช่ไหมว่าเราเรียนวิชาเมื่อเจอหน้าครูเราต้องเรียนวิชาอะไร วิชาวิทย์อะไรลูกตรงนี้วิทยาการอะไร วิทยาการคำนวณนะครับวิทยาการคำนวณจากป .1 เราเรียนมาแล้วเป็นไงบ้างยากไหมนะครับหลายคนกูก็เห็นว่าทำกันได้นะครับไม่มีปัญหาหลายคนก็ยังอาจจะ ยากอยู่นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะวันนี้ เราจะมาขึ้นป .2 กันแล้วนะชั้นป .2 นั้นยากกว่าป .1 อีกนะครับเนาะก็คืออยากให้พยายาม นะครับพยายามเรียนให้ได้นะครับ มันไม่ยากนะครับมีปัญหาเดี๋ยวครูจะ ช่วยนะครับไม่ต้องกลัวถามครูได้ตลอดนะครับถ้าเราเปิดเทอมมาเจอกันเนาะโอเคเราเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆนะครับโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเปิดหนึ่งก่อนในบทแรกนะครับบทแรก เราจะเรียน ชื่อเรื่องว่าอะไรอ่านให้ครูฟังหน่อยสิ การอะไรลูก การแก้ปัญหาอย่างอะไรอย่างง่าย จำได้ไหมว่าบทแรกตอนป.1 เนี่ยเราก็ คุ้นไหมว่ามันชื่อมันคล้ายๆกันถูกไหม บทที่1ตอนป.1 เราชื่อว่าการรู้จักอะไร การ รู้จักปัญหามันก็จะคล้ายๆกันนะครับมันเป็นการทบทวนความรู้นะครับแต่ ในที่นี้จะยากกว่าป.1 ไปนิดนึงนะโอเคต่อไปดูที่เราจะมาเรียนเรื่องอะไรบ้างในบทนี้ หัวข้อใหญ่มันก็คืออะไรรู้การแก้ปัญหาอย่างไร อย่างง่ายแบ่งออกเป็นกี่หัวข้อลูกก็คือ 1. การค้นพบ ปัญหา นะครับ 2ก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหาถูกไหมเราต้องค้นพบปัญหาก่อนเราถึงจะทำไมลูก เราต้องค้นพบปัญหาก่อนเราถึงจะทำไม ไปแก้ปัญหาถูกไหมถ้าเราไม่เจอปัญหาเราจะแก้ปัญหาไหม เราก็ไม่ต้องแก้ถูกไหมดังนั้นเราต้องเจออะไรลูก เจอปัญหาหรือค้นพบปัญหาก่อนแล้วถึงค่อยไปทำไมครับ แก้ปัญหาวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อนี้เราจะมาเรียนหัวข้อนี้โอเค ไปหน้าต่อไป ก่อนเข้าสู่บทเรียน เขามีคำศัพท์ให้นักเรียนอ่านเนาะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ประมาณ4คำนะครับ คำแรกนะครับคำแรกอ่านพร้อมกันก็ได้นะไม่ต้องจดลงสมุดนะคำแรกคำว่า warning label warning label นะครับ warning label นะครับ warning label แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าป้ายเตือนป้ายเตือน label แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง label label ให้เดา แปลว่า ป้ายถูกไหม warning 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 แปลว่าอะไร เตือนถูกไหม กลายเป็นคำว่าป้าย เตือนใช่ไหม warning label warning label อ่านกันด้วยนะ ต่อไปคำว่าอ่านของคุณนะครับ1 2 3 method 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 นะครับแปล method แปลว่า วิธี การ method แปลว่าวิธีการนะครับวิธีการ กดด้วย M E T H O D method นะครับสองพยางค์ method ต่อไปคำว่า Trial and error trial and error นะครับ trial นะครับ try and try นะครับหรือ try แปลว่าลองถูกไหมลอง ลองนะครับแปลว่าลองลองลองเล่น ลองลองนะ ลองลิงลองลองลูกไม่ใช่ลองรอเรือนะ ลอง ต่อไป and and แปลว่าอะไรจำได้ไหม and แปลว่า และ ใช่ไหมและ a n d and และต่อไป error หรือ error นะครับ error หรือ error error com error แปลว่า ข้ออะไรลูก ข้อ ผิด พลาด ไหม ข้อผิดพลาด ก็เลยกลายเป็นคำว่าลองผิด ลองอะไร ลองถูกนะครับลองผิดลองถูก ต่อไปคำว่า problem solving problem solving นะครับก็คือแปลว่าวิธีการแก้ปัญหาครับ problem แปลว่าอะไร problem problem แปลว่า ปัญหา solving solving แปลว่าแก้อะไรแก้ไข solving solving ก็เลยกลายเป็นว่าวิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหา โอเค ต่อไป นะครับ การค้นพบปัญหามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยก่อนที่เราจะไปแก้เราต้องอะไรก่อนนะเราต้องพบปัญหาก่อนใช่ไหมจำได้ไหมที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ มาดูสิเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เด็กคนนี้กำลังอะไรลูกถือรีโมทอันนี้อะไร ทีวีใช่ไหม ทีวีเด็กผู้ชายนี้กำลังดูทีวีใช่ไหมเอ๊ะมัน แล้วเป็นปัญหาอย่างไรใช่ไหมล่ะ เด็กคนนี้ อาจจะเจอปัญหาก็คือรูปแรกนะครับ ปิดน้ำทุกครั้งหลังใช้งานหมายความว่ายังไง เขาอาจจะดูทีวีเพลินใช่ไหมแล้วเขาอาจจะลืมอะไรลูก ลืมปิด น้ำใช่ไหมลืมปิดน้ำก็ได้ใช่ไหมก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งใช่ไหมลูก อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็ได้ถูกไหมสองเด็กคนนี้อาจจะพบอะไรลูก อาจจะพอดูทีวีอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเขาอาจจะลืมอะไร เขาอาจจะลืมถอดอะไร ถอดปลั๊กไฟใช่ไหมถอดปลั๊กไฟดังนั้นเขาก็เลยมีป้ายเตือนบอกว่า อย่าลืมอะไรป้ายสีเหลืองนี่อย่าลืมอะไรอย่าลืมถอดปลั๊ก ไฟก่อนออกจาก บ้าน ออกจากบ้านใช่ไหม เรามาค้นพบปัญหาแล้วใช่ไหม แม้ว่าการดูทีวีเนี่ย ดูทีวีเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ใช่ไหมเห็นไหมว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ในโลก อยู่รอบๆตัวเราเลยนะถูกไหมครับในชีวิตประจำวันเราพบเจอปัญหามากมายใช่ไหม เรามาดูหน้าต่อไปดีกว่า หน้าต่อไป หน้าต่อไปก็หัวข้อเดิมนะคือการค้นพบปัญหา ก่อนเราจะมาค้นพบปัญหาเราก็ต้องทำไมเข้าใจปัญหาก่อนเลยว่า มันมีความหมายอย่างไร อ่านตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ในโลกต้องพบปัญหา มากมาย ปัญหาต่างๆที่นักเรียนพบนั้นหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง เช่นการลืมสิ่งของที่จะนำไปโรงเรียน นักเรียนอาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเขียนข้อความเตือนไว้ ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจนก่อนออกจากบ้าน หรือบางปัญหานอกจากจะเกิดกับตัวเราแล้วยังส่งผลถึงผู้อื่นด้วยเช่นการเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้แล้วลืมปิด หลังเลิกใช้งานเราอาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการเขียนป้ายเตือน ให้ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังว่า มันเป็นยังไงเนาะ ปัญหาเนี่ย มันก็คือ สามารถทำให้พบยังไง พบได้ในชีวิตประจำวันของใครของเราใช่ไหมในหนึ่งวันเนี่ย นักเรียนคิดว่าเรา อาจจะพบปัญหาได้มากกว่าหนึ่งอย่างไหม ถูกไหม เราอาจจะพบปัญหาได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับหรือบางคนอาจจะมีหลายอย่างเลยในหนึ่งวันนะครับเช่น การลืม ช้อนไปไหนลูก การลืมช้อนไปโรงเรียนนักเรียนอาจแก้ปัญหานี้โดยการทำไมครับ บอกครูประจำชั้นใช่ไหมหรือครั้งต่อไปเนี่ยก็ทำไมครับ ให้อาจจะทำติดป้ายอะไร ติดป้ายไว้ที่ไหน ติดป้ายเตือนไว้ตรง อาจจะตรงหน้าประตูก่อนออกจากอะไรลูกก่อนออกจากบ้านใช่ไหมเพื่อเป็นการตรวจใช่ไหมตรวจสอบว่าเราลืมช้อน จากที่บ้านไปโรงเรียนหรือเปล่า ถูกไหมครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าปัญหาเนี่ย นอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเราแล้วเนี่ย อาจยังส่งผลต่อผู้อื่นอีกด้วยยังไง ถูกไหมครับช้อนเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเราใช่ไหมส่งผลแต่ตัวเราใช่ไหม แต่ส่งผลกับผู้อื่นมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างลืมปิดไฟใช่ไหม ไม่ต้องลืมปิดไฟที่บ้านก็ได้ลืมปิดไฟในห้องเรียนใช่ไหมสมมติว่าเราเรียนคาบที่3เสร็จแล้วใช่ไหมแต่เราลืมปิดไฟในห้องเรียนเกิดอะไรขึ้น นะครับนอกจากจะเป็นปัญหาต่อเราแล้วที่เราลืมใช่ไหมอาจจะโดนครูว่าครูด่าใช่ไหมครับ ครูเตือนใช่ไหมแต่มันยังส่งผลต่อใครอีก ต่ออะไรเมื่อเราเปิดไฟทิ้งไว้เกิดอะไรขึ้น มันให้เปลืองอะไรลูกเปลืองอะไร เปลืองค่าไฟใช่ไหมเปลืองค่าไฟของใครของโรงเรียนใช่ไหมลูกของโรงเรียนถูกไหม เห็นไหมว่ามันส่งผลต่อตัวเราและใครอีกด้วยและ โรงเรียนด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมว่าปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ ใช่ไหมมันเกิดขึ้นต่อตัวเรา แล้วก็ต่อโรงเรียนด้วยก็ได้ใช่ไหมครับ ต่อไป รู้จักปัญหา รู้จักปัญหากิจกรรมที่ 1.1 เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะครับเตรียมสมุดขึ้นมาเลย เตรียมสมุดขึ้นมานะครับเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้วันที่อะไรวันศุกร์ที่4 มิถุนายนนะครับ4 มิถุนายน4 มิถุนายน เขียนโจทย์ลงไปด้วยนะครับเนาะเขียนโจทย์กลางหน้ากระดาษว่า รู้อะไร รู้จักอะไรลูก รู้จักปัญหา รู้จักปัญหารู้จักปัญหาขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยถูกไหมครับ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยถูกไหมจากนั้นก็เขียนโจทย์ลงไปนะว่า อะไรลูกข้อหนึ่งใหญ่ถูกไหมข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่ เขียนไปเลยนะครับในการดำเนิน ชีวิตประจำวัน นักเรียนพบปัญหาอะไรบ้าง เขียนลงไปเลย ลงไปเลย ในหนึ่งวันเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันนักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ จากนั้นสมมติเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้นะครับหยุดค้างไว้ ก็มาเขียนตรงนี้เลยเขียนตรงกลางเลยว่า ไปเขียนโจทย์ตรงนี้นะเขียนโจทย์ตรงนี้เขียนว่าปัน เหมือนในหนังสือเลยนะ ปัญหา ไหน ปัญหา นะครับปัญหา ก็เขียนออกมา ลูกศรออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ ออกมาสัก5 อันแล้วกัน ครูให้ยกตัวอย่างมากี่อันลูก ครูให้ นักเรียนยกตัวอย่างปัญหานะครับมา ทั้งหมด5 ข้อ5 ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อนะทำลงสมุดเลย ลงสมุดเลยดูสิ ว่านักเรียนป.2 เนี่ยจะสามารถ เอาปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียน มา บอกครูได้ไหม ปัญหาก็ง่ายมากเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเยอะแยะมากมายใช่ไหม อย่างเช่นอย่างที่ผมเมื่อกี้ อาจจะเป็นการลืมอะไรนะ การลืมปิดอะไรนะเมื่อกี้ การลืมปิดไฟ มาจากที่บ้านก็ได้นะจากที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ได้นะครับ มาจากที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ได้ อ่ะเขียนมานะเขียนมาตรงนี้มา5 อย่าง ข้อต่อไปไม่ต้องรีบนะครับอธิบายไปก่อนเนาะ ข้อ2ก็เอาโจทย์มาเขียนเลยนะครับโจทย์มาเขียนเลยนะ โจทย์มาเขียนเลย ข้อ2ข้อ2ลูก ข้อ2ตรงนี้ ข้อ2โรงเรียนของนักเรียนมีปัญหา อะไรบ้างที่ส่งผลต่อตนเองและเพื่อนๆให้นักเรียนเขียนโจทย์นะเขียนโจทย์ลงไป แล้วก็วาดอะไรลูก วาดตา รางครับลงในสมุดเลยนะวาดตาราง ลงในสมุดเลย เอามา สัก4แล้วกันตามหนังสือเลยมาสัก4ปัญหาแล้วกันเนาะ เขียนมาให้ครบ4ปัญหาครูยกตัวอย่างให้1อันแล้วกันอย่างเช่น ปัญหาที่พบในโรงเรียนนะเขาย้ำว่าในโรงเรียนเนาะก็คือการทิ้งอะไรลูก การทิ้ง ขยะอะไร การทิ้งขยะ ในโรงเรียนใช่ไหม การทิ้งขยะ ไม่เป็นที่ การทิ้งขยะ ไม่ลงถังแล้วกัน มันส่งผลกระทบต่อใครบ้าง ลองคิดดูสิ ส่งผลกระทบต่อตนเอง หรือเปล่า หรือส่งผลกระทบต่อเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเราทิ้งขยะเวลาส่งผลกระทบต่อใครลูก ส่งผลกระทบต่อเพื่อนๆใช่ไหมเมื่อเราทิ้งขยะตามพื้นแล้วเนี่ยอาจจะมีใครมาเหยียบ ขยะของเรา แล้วทำให้ทำไมลื่นอะไร ลื่นลงเสร็จแล้วเกิดสมมติหัวโดนอะไร หัวก็อาจจะทำให้ลูก หัวก็อาจจะแตกได้ใช่ไหมครับก็คือมีการส่งผลกระทบต่อใครต่อเพื่อนๆนักเรียนก็เช็คถูกลงในช่องต่อเพื่อน เพื่อน แล้วก็คิดมาอีกกี่อันลูก คิดมากี่ข้อ3ข้อ ทำลงสมุดนะครับทำลงสมุดเลย ต่อไปครูให้3ข้อนะครับวันนี้เนาะก็คือข้อ3ข้อ3ลูก ใครไม่ทันก็หยุดค้างไว้นะครับ มันหยุดได้นะมันหยุดได้ข้อ3ก็เขียนลงสมุดเลย ข้อ3ใครไม่พอต่อหน้าใหม่เลยนะครับไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงกระดาษนะครับใช้ไปเลย ข้อ3ก็เขียนข้อ3แบบนี้นะ เขียนโจทย์ลงไปด้วย ถ้าไฟฟ้าดับขณะเรียนหนังสือจะมีปัญหาต่อนักเรียนหรือไม่อย่างไร อันนี้ให้ตอบเองแล้วกันนะครับครูจะไม่ไกลครูจะไม่พูดให้นะครับไม่ยากใช่ไหม สมมติเราเรียนอยู่แล้วเกิดไฟดับปุ๊บ มันจะมีปัญหาต่อนักเรียนไหมบอกมาสัก3ข้อแล้วกัน บอกมาสัก3ข้อ บอกมาสัก3ข้อนะลูก เขียนโจทย์ตรงนี้นะแล้วบอกมา3ข้อ 3ข้อ อ่ะบอก3ข้ออันนี้เขียนโจทย์ด้วยนะครับเขียนโจทย์ด้วย เขียนโจทย์ในนี้ ใครไม่ทันก็อย่าลืมนะหยุดได้นะหยุดได้ไม่ได้ว่ากันโอเควันนี้ ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะเรามารู้จักปัญหากันนะครับในบทต่อไปเราจะมา ทำไมกันแล้วเอ่ยในเมื่อเรา รู้จักปัญหาแล้วเราก็ต้องมาทำไมครับแก้ ปัญหาถูกไหมเราจะมาแก้ปัญหาด้วยกันในคาบหน้านะครับในคาบหน้าเราจะมาแก้ปัญหาด้วยกันในครั้งต่อไปโอเคในวันนี้นะครับก็อย่าลืมทำกิจกรรมที่คุณให้ด้วยนะครับมีอยู่ทั้งหมด3ข้อใหญ่3ข้อใหญ่ ไม่ยากไม่ยาก โอเคอย่าลืมทำครับให้เสร็จแล้วก็ เอาไว้ในสมุดก็ได้ไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะตรวจเอาไว้ตอนเปิดเทอมเนาะเดี๋ยวแต่หรือถ้าครูจะเรียกตรวจนะครับเดี๋ยวครูก็จะบอกเองแต่ เพื่อความเรียบร้อยนะครับก็เก็บไว้ในสมุดก็ได้ยังไม่ต้องถ่ายรูปลงอะไรทั้งนั้นเนาะเพื่อเป็นการตรวจทีเดียวนะไม่เป็นไรนะมันไม่ยากนะมันไม่ยาก ใครไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยดูนะครับ ช่วยสอนได้นะครูไม่ว่านะช่วยได้ช่วยได้ไม่ยากนะโอเควันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ